ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ เกิดในครอบครัวที่ยากจนนะครับผมเป็นเด็กกำพร้าแล้วก็เป็นเด็กวัดด้วยเราอยู่กับความลำบากมานานเราเป็นคนที่จนมาก่อนเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่กับความจนไปตลอดชีวิต Unicity ทำให้ผมมีอิสรภาพในหลาย ๆ ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของสุขภาพ อย่างตัวผมเองนะครับผมได้มีโอกาสนะครับที่จะขยายธุรกิจนี้ ไปต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในประเทศกัมพูชา เวียดนามหรือแม้กระทั่งประเทศ พม่าครับที่กำลังจะเปิดต้อนรับ เอ อี ซี มันเป้าหมายของผมต่อไปก็คือผมอยากจะขยายคำว่า make life better แล้วก็ส่งต่อคำว่า make life better เนี่ยออกไปทั้ง เอ อี ซี แล้วก็ทั่วโลก ผมไม่รู้ว่ามันจะมายังไงนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้ I don't know but I believe.